สวัสดีครับนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายต้นอ้อนะครับ ก็ได้มานอนค้างแรมกันที่อ่างเก็บน้ำดอยแม่แก้วนะครับมากับไอ้สลาบิ๊กนะครับ ช่างบิ๊กอิเล็กทริก นี่กำลังทำกับข้าวอยู่ครับต้มไก่ เดี๋ยวมีไอ้เนื้อหมูหมักมาด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวมีบรรยากาศให้ชมครับวันนี้ได้ปลาสองตัวละชะโดป๊อก <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพบค่ำแล้วนะครับตอนนี้สลาบิ๊กกลับมาละ
หลงดอย
พร้อมกับตาปามด้วย
หลงดอย
<laughs> ทิ้งให้ผมทำกับข้าวคนเดียว
นี่นี่นี่
สลาบิ๊กปลากัดกี่ตัวครับเย็นนี้
ห้ามถาม
เมื่อกี้บอกสองตัวตอนนี้ยกมือห้านิ้วโอ้โห
ห้ามถามไอ้เพิ่น
นี่ครับกับข้าวเย็นนี้นะครับกับข้าวเย็นนี้ มีกับกรึบด้วย
นี่ไง พี่กาเหมาะขนาด
สลาบิ๊กลืมสวัสดีนักตกปลาหรือยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
มือใหม่ครับมือใหม่
คืนคืนนี้คืนนี้ไม่มีไม่มี night fishing นะครับมีแต่คนมาพักผ่อนเฉยๆครับถ้าไงติดตามผลงานพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังใจพอ สลาบิ๊ก แตงป่า ด้วยฉมวกไม้ไผ่นะครับ นี่ครับยังเก่าครับยังเก่า พอจะได้มีป่าเฮอจี แกมเราสักต่อกันหนอ <laughs> เฮ้ยป่านบ่ขึ้นเหรอบิ๊กว่ะ
มันอยู่ลืมเห็นไอ้ป่านี่
มอเป็นปลานิ้นไปอย่างมันขึ้นหรอ
ปลาบัวปลาบัว
โอ้โหดอยไม้แก้วปลาบูเขียม
โอ้ยลืมไปมา เจไปช่องด้วยขึ้นมาหันน่ะ
แตงบิ๊กแตง
แดงยังไงมันมานี่
มีมีมี
แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาต่อหาต่อ เอาละครับปะปะนินครับปะปะนิน โอ้
ไม่โดน
ไม่โดนครับสลาบิ๊กตาลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลายบุกหมด
เนี่ย
โอ้ปนี้ตัวใหญ่ๆ
ฉมวกฉมวกแบบบ้านๆปลายมุมเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหลมมันก่อน
โอ้ตัวเจ๊ๆเนี่ย ใครว่ามามีน่ะ
เออ บิ๊ก
เอ้ย
ทางอีแปลงสองแง่มปอบิ๊ก
มันต้องแปลงเป็นให้มันเข้าได้งามเนี่ย
มึงแง่มนักมันแตงของเข้ากะมึงเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันหนีบก็ยังดีเลย
หนีบก็เอาเอาโอเค
มันมุ่งไปโดนมาเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวสอดตัวต่อไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับตอนนี้ <coughs> ยังไม่มีแสงอาทิตย์นะครับยังมืดอยู่เลยครับหกโมงแล้ว เห็นครับเชฟ เชฟบิ๊กกำลังทำสเต็กครับ จะได้กินเปล่าเนาะ
เจือกา เจือเชฟกะ
ทำเหมือนใน YouTube แป๊ะเลยครับ
ได้
หัวไม่เหลือแน่ เดี๋ยวดำกลับจะกลับได้วันนั้นไฟลุกกันเลย เดี๋ยวขี้เต่าเข้า เดี๋ยว รอดู รอดูตอนเสร็จเนาะ <laughs> คงจะหาหน้าดูอ่ะ เริ่มเห็นอะไรอย่างดำๆ <laughs> มันเริ่มไหม้ใช่ไหม ทุกแล้วทุกแล้วทุกแล้ว พอเชฟก่อนพอหน้าเชฟ
สุดยอด
หัวไปเฉย นี่ครับขั้นตอนของการปรุงละ
ดูครับดู อืม
สเต็กในป่า ดูไปดูมาเหมือนจีนทอดละ
<laughs>
จะได้กินกัน
ดูดู อืม
เดี๋ยวเราเอาขวางเลยนักอ่ะ
อืม เรียบร้อย สุดยอดครับ
เช้าวันใหม่แล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีความสว่างขึ้นมาแล้ว สารวิกเมาค้างไหม
นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยพอทนนะครับวิวสวยนะครับเนี่ย
บรรยากาศสุดยอดครับ เย็นสบาย
นี่นะครับสภาพหมายของเราวันนี้นะครับยามเช้าเช้า วันนี้เราจะเข้าข้างในเลยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับวันนี้จะมีตัวหรือเปล่า ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ ทางผมกับไอ้สลาบิ๊กนี่ก็ ไม่ได้ปลานะครับวันนี้ก็ตาปามตาช้ำกันไป <laughs> มีแต่ชะโดตัวเล็กๆกัดครับวันนี้ไม่มีตัวใหญ่เลยไม่ไม่มีภาพสวยๆให้ดูเลยนะครับวันนี้ สลาบิ๊กวันนี้โดนชะโดเล็กกัดไปกี่ตัวบิ๊ก
สองตัว
ของผมนี่นับสิบอะครับแต่ก็ทำการปล่อยหมดนะครับไม่เอากลับ ก็เพื่อวันข้างหน้าจะได้มีตกกันต่อไปนะครับ เสียดายยังมีคลิปตอนที่ปล่อยปลาให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขอเก็บของใส่รถก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม